สวัสดีค่ะ วันนี้เรามาหาเห็ดกันนะคะไปเราก็เดินตามหาเห็ดไปเรื่อยๆนะคะ แต่ว่าอันนี้มันยังเล็กอยู่นะคะ เราก็จะปล่อยไว้ให้มันโตก่อนเนาะ เราก็ค่อยๆย่องนะคะ ดูนะคะ เอฟ ซี ดูนะนี่ เปิดดูนะนี่โอ้ยไข่มันขาวเต็มอากลากอยู่ คุณนะคุณนะคุณนะ เราค่อยๆย่อง เพราะว่ากลัวจะโดนเห็ดนะนี่ เต็มไปหมดเลยนี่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 มีแต่เห็ดทั้งนั้นเลย เห็ดละโงกทั้งนั้นเลยนะคะ ไข่มันทั้งนั้นเลยนะคะพี่น้อง นี่นี่ ไข่เห็ดทั้งนั้นเลย อากาศร้อนอบอ้าวเลย เดี๋ยวนะ มันเป็นไข่เห็ด ละโงกเหลืองหรือว่าละโงกขาวกันแน่ ถ้าไข่เห็ดละโงกเหลืองมันจะดอกเล็กนะ เอฟ ซี นะ ถ้าไข่เห็ดละโงกขาวมันจะดอกใหญ่ แต่ว่าเราก็ไว้ให้มันโตก่อนเนาะ เราก็ไปหาไปเรื่อยๆนะคะ หาเอาไข่ที่มันโตแล้วเนาะ นี่เต็มไปหมดเลยนะ เต็มไปหมดเลย นี่มีแต่เห็ดทั้งนั้นเลย โอ้ยนี่เราก็จะเอาอันใหญ่มันเนาะนี่ป๊าดเห็ดทั้งนั้นเลยนะคะ เอฟ ซี ไม่ว่าจะเดินไปทางไหนนะ ไม่ว่าจะเดินไปทางไหนนะ มีแต่เห็ดเต็มไปหมดเลย ยิ่งเก็บก็ยิ่งออก ไข่เห็ดเต็มพื้นดินเลยนะ เอฟ ซี นี่ดูสิ ไข่เห็ดเต็มพื้นดินเลย เราก็จะเอาแต่ดอกที่มันโตแล้วนะ อุ้ยคนที่มากรีดยางนะ ต้องค่อยๆย่องแล้วนะ ต้องค่อยๆย่อง เอ้า นั่นไงเจอแล้วที่มัน แม่ดาวก็ยังค่อยๆย่องเลยนะ ค่อยๆย่องไป เพราะว่ามันจะ โดนเห็ดนะ ร่องนี้ออกเยอะกว่าเพื่อนเลยนะ เออกลับแล้ววะเบ๊ อ๋อจ้า เฮ็ดหาทั้งพุ่นหลายหลาย มันเป็นเห็ดละโงกเหลืองนะ ถึงแม้มันจะไข่แต่มันก็ดอกเล็กนะ เอฟ ซี มันจะไม่ดอกใหญ่เท่ากับเห็ดละโงกขาว ดูใบตองนะ อันนี้คือต้นยางนานะ ดูใบตองเดี๋ยวเราเปิดดูนะ นี่ เห็นไหม คือเราเปิดไปก็จะเจอ หาเห็ดต้องหาแบบนี้ ติดหากยาง ค่อยๆเกี่ยไป แต่ถ้าเราก้มมันก็เหนื่อยนะ เราจะหาไม้ยาวๆค่อยๆเปิดไปเนาะ เราจะหาไม้ยาวๆนะคะ ค่อยๆเปิดไปนะคะ ถ้าเปิดแรงก็ไม่ได้เดี๋ยวมันหลุดออกไปด้วย อืม เยอะมากเลย โอ้ยเจอแล้วเจอแล้ว นี่ไง ค่อยๆย่องนะ ค่อยๆย่องแล้วค่อยๆเขี่ย เปิดไปก็จะเจอนะ เหลืองเตาะไอ้แตะอยู่ โอ้ เดี๋ยวเราไปเอาตะกร้าก่อนนะ เอาตะกร้าก่อนค่อยๆย่อง เขาอยู่ทางนู้นนะคะ แต่แม่ดาอยู่ป่านี้แหละ ค่อยๆย่องไป เจอแล้ว เจอแล้วเจอแล้ว นี่ ตรงนี้นะ ไข่เต็มเลย มันพร้อมที่จะ พร้อมที่จะบานแล้วนะ อุ้ย โอ้ยเห็ดอันนี้ก็เยอะนั่น เห็ดแฮดเห็ดแฮดนี่ก็เยอะนะ ไม่เห็นก็เลยเงียบ เห็นอยู่แต่ว่า มันกำลังเล็กอยู่ โน่นนะคะทางโน้น เห็นแต่เห็ดแฮดนะคะ เอฟ ซี เห็ดแฮดนี่เยอะมากเลยนะนี่ เห็ดแฮดเราก็เก็บเอานะ นี่ เห็ดแฮดก็เยอะ แต่เราเน้นเห็ด เราเน้นเห็ดละโงกนะหุ้ยหุ้ยเดี๋ยวมาเปิดดูตรงนี้นะ ใบตองตรงนี้ทำไมมันฟูฟู เปิดดูเปิดดูอ๋อ เห็ดแฮด ฟูฟูนี่คือเห็ดแฮด ใบตองมันจะฟูฟูเนาะ โอ้ยอยากได้ปลาใหญ่ๆไข่ใหญ่ๆเนาะ เราก็จะมาดูกันนะคะว่าใครเก็บเห็ดได้เยอะนะคะ
คนเนาะคนหลายก็มันเนาะมันได้ส่งหน่อย
ใครเก็บเห็ดได้เยอะ
เออคอยบานของเรากินได้
ใส่ใส่ผู้นี้ได้เท่าไหร่เนี่ย
ฮะ
อีกนานกว่ามันจะบาน
ได้ประมาณ
โอ้ยอันนี้ก็ได้อยู่นี่เห็นว่าก็ได้
นี่
แม่ดานะไอ้พะโลบ่โอ้ได้อยู่เด้โลอยู่เด้
ได้เยอะได้เยอะ ได้เยอะ
นั่นของเราเนี่ยไปหมด
แต่ว่าแม่เบิ่งของแอน
ไหนแอนแอนไหนแอนของแอนน่ะ
ฮะ นี่ไง
โอ้ยแอนหมานกว่าหมูมีแต่ดอกเยอะเยอะ
เออ
ป้า
อันนี้ได้แต่ไข่
ด มีแต่ดอกอุ้ยของป้าก็มีแต่ไข่ไข่
เออป้าเอาไข่ไข่เนาะ
เออ ก็เขาเก็บบานๆไปหมดแล้ว
เออฮะ
ถ้าจะเอา
จ้ะ
ถ้าเป็นจะเคี่ยว
ไข่ล้นตา
เนาะ เอออะไรกล้องไปไหนนะกล้องไปไหนนะกล้อง
เอ อ
ไปนี้แหละ
บอก อ้าวกลับกันแล้วบ่นี่นะ
เสียเลย
โอ้ยนี่ก็กินได้
เอาเอา
หลายมือแล้ว
มันมันเกิดอะไรจังมาเอาแต่ยาย
เออเออเออครับ
เนาะเดี๋ยวแม่สิโอน
เอ
ครับ
โอ้ยทั้งคน
ครับ
อ
หลายไปทางไหน
โอ้ยใครหลายบอกงั้น
ไปไปไปเอาไป
ไม่ไข่เยอะเลยแต่คอยก็เอา
ไปไปเอาไป
ตรงไหน
เออไม่เอาสักที
ไป
แอนไม่
ไข่
ป้าไม่ใช่ป้าดาเอาหมดแล้วเหรอ
ยัง
เออก็นู่นไงถูก
เออ
มันไข่เล็กไข่ใหญ่ค่อยเอาหมดแล้ว อืม
เราเจอเยอะอยู่เนาะไข่เนาะ
เออแต่เราไม่เอา
อ่าเรากลับกันแล้ว
ตะกร้ามาเรียงกันดีกว่า
โอ้ยมีกระจัง
เหมือนเราเหยียบอะไรเนาะเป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 าะเนี่ย
เอานั่ง
เราก็
มาเรียง
ไปไป
โอ้มา
ตะกร้าใครตะกร้ามัน
มา
เอาตะกร้าใครตะกร้ามัน
มา ไม่ตะกร้าใหญ่นะ ตะกร้าผู้ใหญ่จานนั่นเนี่ย
เอียงนิดนึงเอียงนิดนึงโอเคโอ้
โอเคป่ะ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
เดี๋ยวขอภาพ
โอเคไหม
หนึ่งสองสาม
หนึ่งสองสามโอ
เย
เอาโชว์ดอกเห็ดห้น่อย
้
ดอกใหญ่ๆนะแอน
ไม่ดอกเห็ดแล้วมีดอกใหญ่อยู่ เรามีดอกใหญ่แล้วมีไข่ใหญ่
ดอกใหญ่ๆนะ เออ
ไข่พร้อม
ดอกใหญ่และไข่ใหญ่
ไข่ใหญ่พร้อม
เออไข่ก็ไข่ใหญ่ๆนะ
เรา
เออ
หาดอกบานไม่ได้แต่หาไข่ได้
เออ
อืม
ทำไมเราเจอที่ ดก
Look at her อย่า
เอาใส่หน้าป้าแตนทีดอกใหญ่กว่าหน้าป้าแตนอีก
ฮะ สง สงสัยยากันยุงเราหมดนี่แล้วมันมาหาเราแล้ว
เออเจ้าของสวนด้วยเอาเจ้าของสวนด้วย
เออ
เอ
โอ้
เออ
มาค่ะมาค่ะ
อ
ยุงยุง
ไม่เราเก็บชุดสองชุดแรกเราเก็บไปแล้ว
ถ่ายเอาแม่เขียวด้วยถ่ายเอา
ใช่
ที่เราถ่าย
แม่เขียวด้วย
หนึ่งสองสาม
เอ๊
เออ
โอ้ยแม่ค่อยเห็นคงน้ำลายไหลป่านนี้
ของค่อยใบใหญ่ก็มู
ของ ขอบคุณเจ้าของสวน เดี๋ยวค่อยว่ากันเดี๋ยว
โอ้ไม่ด่าก็ได้
เออไข่ปะนะ
ค่อยค่อยกลับด้วยใช่ไหม
จ้ะ
อุ้ยยุง
อ่ะ แม่อะไรนะ
คุณแม่เลยพ่อแม่เขียว
แม่เขียว
ขอบคุณสวนแม่เขียวนะคะสำหรับเห็ดละโงกทั้งเหลืองทั้งขาวเลยวันนี้เราหันษาการเก็บเก็บเห็ดมากๆเลย
รอบสองแล้วค่ะ
รอบสองแล้วค่ะ
รอบเช้าได้ยี่สิบกิโล
โอ
ยอดชายยี่สิบกิโล
้
ก่อนหน้านี้นะแม่
แมนเดี๋ยวรอบเย็นก็มาเก็บอีกว่ะแม่
เมื่อวาน
ได้
แมนรอบเย็นก็ญาติจะมาจากอุดร
อ๋อเก็บอีกเก็บอีกสุดยอด
เออ ก็มาเก็บอีก
อุ้ยมันขึ้นอีกเนาะ
แม่ดาไม่อยากกลับบอก
ไม่อยากกลับอยาก
อืม
ป้าดาไม่อยากกลับ
อยู่นี่แหละอยู่นี่แหละสร้างวาลงเห็ดแล้ว
ฝากแม่ดาไปด้วยเด้อ
เดี๋ยวมาใหม่เดี๋ยวมาใหม่
ขอบคุณคุณแม่ด้วยนะคะ
ไม่อยากเก็บตรงนี้
ขอบคุณมาก
จากขอบคุณ
เอง
นะคะ
แม่
ก็มาลักเอา
ขอบคุณมากค่ะ
ค่ะขอบคุณแม่มากเลย
เงาะเงาะสุกมา
ขอบคุณมากค่ะ
ไม่ไอไอไอที่นี้มันเป็นเสื้อ เสื้อมันอยู่ข้างล่าง
เออ
อ๋อ
มันก็เลยดูปูนมันไม่ได้เยอะ
เออ มัน
<laughs>
มันใบตองปกเนาะแอนเนาะ
ไปได้อยุวันสิบ่ได้พอสองโลที่สนุก
เออ
อุ้
โอ๊ยจะได้ละเนาะเจ้าก็ไม่
ย
ป้าดาเจ้าลืมมีดแล้วเนี่ย
อ้าวลืมมีดอีกแล้ว โอ้ยขอจบคลิปลงแต่เพียงเท่านี้นะคะ
โอ้ยดาด้าเนี่ย
จับกันจ้า
สวัสดีค่ะ